อธิบายในวันนั้นว่ามันเป็นยังไงฮะเกิดอะไรขึ้น
โมเดินมาปัสสาวะใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จหรือไม่เสร็จเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยฉันไม่ทราบแต่เขากำลังยืนขึ้นค่ะยืนขึ้น
ยืนขึ้น
โอเคทีนี้กระโปรงเขาเปียก เขาก็เลยหันไปดูบิดไปด้านขวา อย่างเงี้ย บิดไป
บิดตัวไปเลยไหมฮะ
กระโปรง ไหนแค่นี้เลยค่ะกระโปรง
เอาแค่นี้จับ
แค่นี้แล้วก็เลยเซตกลงมาเซด้านนี้ตกลงมา
เต ตกลงมาด้านนี้
<laughs> ใช่ตกลงมาด้านนี้แต่ว่าเกาะพยายามเกาะไว้อะ
พยายามจะเกาะ
ใช่ก็คือเซแล้วก็พยายามเกาะก็เลยเป็นแบบเกาะอยู่ขอบเรือตรงนี้นิดนึงอะ2-3 วิ
แต่ก่อนที่จะเกาะเนี่ยเขาเกาะขาคุณแซนอยู่ใช่ไหมตอน
ไม่ ตอนฉี่อะใช่แต่ว่าพอเสร็จหลังจากเขายืนแล้วอะ
อ๋อ
เขาก็ดูกระโปรงเขาแล้วเขาก็ตกเอียงมาอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ด้านแซนเนี่ยค่ะ
เอาเราเริ่มตั้งแต่ตอนที่นั่งปัสสาวะได้ไหมฮะว่ามันเป็นยังไง
ใช่ นั่งปัสสาวะใหม่
ขออีกทีคุณแซนคือนั่งอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ข้างหงาย
ค่ะ
ต้องยังไงฮะ
นอนไปเลยอะ
แซนนอนคุณแซน
อย่างนี้เลยอย่าง
เพราะเบาะมันปรับนอน
นอนอยู่
นี้เลย
ใช่
แล้วก็ถือมือถืออย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลย
แล้วก็ถือมือถืออย่างเงี้ย
ถือมือถืออ๋อตอนนั้นกำลังเล่นมือถืออยู่
ใช่ ใช่
ก็อยู่อย่างนี้แล้วตอนนั้นคุณแตงโมเขาได้บอกไหมฮะว่าจะมาจับขอจับขาหน่อยนะมีไหม่
ไม ได้ขอค่ะเดินมาหรอกกูฉี่แบบนึงนะแล้วก็แบบ
เอาไม่มี อ๋อ
เรานั่งเลยอ่ะเราก็ห้ามไม่ทันอ่ะ
แล้วก็นั่งเลยแบบนี้เหรอ
ค่ะนั่งแบบนี้เลย
แล้วก็จับขาเรา
ค่ะจับขาจับขอบจับอะไรฉันไม่ได้สังเกตเลย
อ๋อ แล้วตอนนั้นเนี่ยคนบนเรือคนอื่นๆเนี่ยเขาอยู่จุดไหนของเรือมีใครมาอยู่แถวๆนั้นไหมครับแบบ
ก็มีจ็อบมีพี่กติกแต่ละคนก็เมาพอสมควรเนาะคือแบบดื่มกันมาเยอะฉันก็ไม่รู้ว่า
ครับ
เขาได้สนใจคนอื่นกันบ้างหรือเปล่านอกจากแบบชิลๆของตัวเองเปล่า
คือถ้าฟังจากอันนี้ถามทนายด้วยนะถามคุณแซนด้วยคือถ้าฟังจาก อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเอ๊ะคุณแตงโมเนี่ยหรือน้องหลิวที่วันนี้มาสาธิตเนี่ยคุณแตงโมเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะแล้วการที่เขาจะมานั่งฉี่แล้วหันหน้าเข้าไปในเรือเหมือนกับคุณแซนนอนอยู่ คุณแซนนี่ไม่เป็นไรแต่ยังมีผู้ชายคนอื่นเนี่ย เขาจะไม่อายใช่เหรอแบบหันเข้ามา
ก็แต่นั่นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
เปิด
คุณจะเอาว่าคุณไม่กล้าแล้วคุณจะมาเหมาว่าทุกคนไม่กล้ามันไม่ได้มันเป็นปัจเจกบุคคลค่ะเรื่องแบบนี้ ค่ะ
ทนายว่าไงฮะ
ถ้าไปมองในเรือตรงจุดที่มีคนนั่งอย่างที่เขาบอกว่าคุณจ๊อบนั่งนะครับกับจุดที่คุณโมเขาไปยืนเนี่ยผมเชื่อว่าพอเวลานั่งลงเนี่ยมันไม่ได้มองเห็นหรอกครับ
ครับ
คงจะเห็นแต่ว่ายืนอยู่ตรงนั้นแต่ไม่เห็นหรอกครับว่าทำอะไรผมเชื่อแบบนั้น ในจุดที่
อ๋อ
เหลี่ยมมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลี่ยมมุมอะไรเงี้ยมันพอนั่งลงไปมันไม่เห็นหรอกครับเห็นแต่ว่ารู้ว่าอยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
ตกลงพอสมมติว่าจับปุ๊บเนี่ยอันนี้นานไหมฮะตอนที่ทำธุระคุณแตงโมทำธุระ
ไม่นานค่ะไม่นาน
ไม่นานแป๊บเดียว แล้วหลังจากนั้นก็คือยืนขึ้นอีกทีหนึ่งยืนขึ้นปุ๊บ
ยืนขึ้น ค่ะกระโปรงเปียกเลย
กระโปรงเปียกหันไปดู
แล้วเซเลยครับ
แล้วเซเลยปุ๊บ
แล้วก็ตกเกาะพยายามเกาะขอบเรือไว้
อ๋อซึ่งเซมาฝั่งนี้
ค่ะใช่แล้วก็ตกขอบเรือตรงเนี้ย
แต่ถ้า ตกขอบอันนี้มาก็อาจจะคล้ายกับที่เขาจำลองวันนี้ไหมฮะเพราะเขาก็เบนออกทางนี้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นคือเขากระโดดออกไปเลยอันนั้นเหมือนประหนึ่งเขาไปแข่งโอลิมปิกหรือเปล่าคะกระโดดออกจาก springboard อย่างนั้นอะไม่ใช่ค่ะคือเขาตกด้วย inner ที่ว่าเราไม่อยากตกเรือนะ แล้วเราก็จะพยายามที่จะไม่ตกเรือค่ะ
พยายามจะคว้า
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าแบบ inner แบบอุ้ยฉันมาแข่งนู่นนั่นนี่หรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าลักษณะก็คือออกมาทางนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ออกมาทางนี้แต่ว่าไม่ได้ห่างไกลนะคะคือออกมาแล้วติดอยู่กับเรือแล้วก็เกาะนะ
เกาะที่บอกก็คือประมาณสัก3
ค่ะ
วิ
2-3 วิค่ะใช่
2-3 วิ ไม่แต่พอแบบเนี้ยเดี๋ยว บางท่านเขาก็เม้นต์มาไงก็บอกว่าเอ๊ะ
จับรายละเอียดอีก
คุณปอหรือที่พูดไปบอก10 วิไม่ใช่เหรอ
พี่ปอไม่เห็นตอนตก
อ๋อ
ใช่
แล้วพอตกไปปุ๊บก็อย่างที่บอกใช่ไหมฮะก็คือคุณแซนก็ร้อง
กรี๊ดเลยค่ะ
กรี๊ดขึ้นมาแล้วที่เหลือก็ตกใจไหมฮะคนบนเรือ
ตกใจค่ะเขาก็รีบวนกลับมาไม่ถึง1 นาที
จุดตกผมย้ำอีกทีนะครับ จุดตกต้องตกข้างเครื่อง แล้วตกลงไปก่อนแล้วเกาะนะครับเกาะก่อนนะครับ อย่างน้อยสัก10 วิ นะครับแต่ผมย้ำอีกทีนะครับผมไม่อยากให้ทดสอบในลักษณะติดเครื่อง เพราะถ้าติดเครื่องแล้วเกิดความสูญเสีย ผมว่าเราจะเสียหายมากกว่าได้แค่ทดสอบ ติดเครื่องในลักษณะที่ใบไม่ทำงานเนี่ยมันจะรู้แล้วว่าโดนไม่โดนแช่อยู่ในน้ำอะครับขอคนที่ความสูงครับ165ซึ่งผมเห็น พี่ณวัฒน์เนี่ยก็ได้คัดสรรมาอย่างดีแล้วต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับผมขอขยายว่าขอบคุณสำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับแล้วมันจะดีมากๆที่สร้างความกระจ่างให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศสร้างความกระจ่างให้กับ5คนบนเรือและครอบครัวของน้องโมที่จะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าถ้าตกตามเหตุการณ์จริงที่คุณแซนเป็นผู้เดียวนะครับที่เห็นเหตุการณ์และได้ให้ปากคำเนี่ยกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่รายการพี่หนุ่มโหนกระแสและได้ไลฟ์และได้ให้ปากคำในชั้นศาล เป็นข้อมูลเดิมทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณแซนยังไม่ได้บิดเบือน คุณแซนพูดทุกอย่างตามข้อเท็จจริงทำไมครับวันนี้การทดสอบถึงบิดเบือนหรือไม่ตรง ในเมื่อเจ้าตัวเขายังพูดคำเดิม ผ่านมา3 ปีคุณแซนยังยืนยันคำเดิมว่าตกท้ายเรือเกาะไหม
เกาะแป๊บนึง
เพราะฉะนั้นคุณแซนบอกแล้วนะครับว่าเกาะ ถ้าเกาะแล้วคุณต้องจำลองเกาะ
แล้วก็ติดเครื่องเลยด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณหมอธวัชชัยเขาบอกว่าเขาจะจำลองเองเมื่อกี้เนี่ยเขาถามแซนตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาบอกว่าปลอดภัย
อย่าง
100% ก็ให้คุณหมอลองทำดูนะคะฉันไม่ท้าค่ะถ้าอยากทำก็ทำเนาะก็พลิกตกลงไปเลย
อย่างนี้
นะหมายถึงว่าระดับตรงนั้นนะคือเป็นประมาณเนี้ย
อ่ะโอเค
พี่หนุ่มอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วโอเคค่ะ
อ่ะอย่างนี้อ่ะเชิญ
แล้วก็เขาโอเคก็นะเขาก็ฉี่แป๊บนึงนะเขาเกาะแล้วก็นั่งลงไปเลยแล้วทีนี้ฉันก็ไม่รู้
แต่ตรงนี้มันเป็นเครื่องเรือนะ
ไม่ตรงนี้สิตรง
ตรงนี้คือเครื่องเรือใช่ไหมคุณบิดมาทางนี้เหรอ
เข้าใจ ใช่ค่ะคือ
โอเค
นี่แล้วเขาก็นั่งตอนเขานั่งฉันก็ไม่ทราบว่าเขาจะจับอะไรยังไงตรงไหนแต่ตอนที่เขาจะลุก เขาเกาะอย่างนี้รอบนึงแล้วทีนี้ฉันก็ตกใจเพราะฉันไม่มีที่เกาะ ประมาณนั้นนะ
คือเขาจะดึงคุณลงไปด้วยอย่างนี้
หมายถึงว่าคือเขาพยุงตัวเขาคือเขาไม่ได้จะดึงฉันลงไปแต่เขาพยุงตัวเขาแต่คือฉันจะไหล
แสดงว่าเขาปัสสาวะเสร็จแล้วเขาจะลุกขึ้นมาเขาเลยดึงคุณ
ค่ะ
หลังจากนั้นเฮ้ยจะหล่นแล้ว
ขอตั้งหลักแป๊บนึงฉันก็บอก
เฮ้ยขอกูตั้งหลักแป๊บนึง
ก็คือกำลังพยายามจะหาที่เกาะเพราะว่าจะได้เขาจะได้ดึงตัวเขาขึ้นมาได้จากการที่ฉันมีหลักยึดแล้วแต่เขาเสียหลักไปก่อนเขามาทางนี้แล้วก็พลิกตกลงแล้วก็พลิกตกลงไปเลย
อ่ะโอเค คือนี่คือเราพยายามจำลองให้เขาเห็นกันนะเพราะว่า
ตกคุณแฟนเห็นจังหวะที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปเลยไหมคะ เป็นยังไงคะตอนนั้น
ก็เขาพลิกด้านข้างลงไปพลิกด้านข้าง
เขาไปปัสสาวะข้างหลัง โดยเกาะอะไรไว้ไหมคะ
เกาะขา
เกาะขาของคุณแซน
ใช่ค่ะ
จับขาข้างไหนของคุณแซนไว้
สองข้าง
สองข้างแล้วคุณโมคือหันหลังออก
ใช่คนหน้าหันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทาง
ตอน
คุณแซนได้จับคุณโมไว้ไหมคะ
มันนอนเล่นมือถืออยู่
ตอนนั้นเมาไหมคะ มีการดื่มมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ดื่มนิดหน่อยอ่ะ
คุณโมเมาไหมคะ
ฉันไม่ทราบ
คือระหว่างที่คุณโมบอกว่าปวดปัสสาวะแล้วไปนั่งปัสสาวะข้างหลังแล้วคุณแซนก็ให้เขาจับขาแล้วคุณแซนเล่นโทรศัพท์อยู่
คือเขาเดินมาแล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็นั่งลงไปเลยทุกอย่างมันเร็วมากคือมันไม่สามารถที่จะแบบแป๊บนึงหรืออะไรได้เลยอ่ะ
แล้วชุดของคุณโมวันนั้นคือมันสามารถที่จะถอด
เป็นบอดี้สูทคุณเรือ
เพราะเขา
ปัสสาวะตรงนั้นได้เลย
พี่ไม่เคยเหรอ ไม่เคยต้องบอกว่าแบบพี่ไม่เคยชุดบริสุทธิ์เหรอ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดเคยที่อาจจะทราบว่ามันทำยังไงอะเนาะเดี๋ยวให้อธิบายตรงนี้เลยก็มันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
แต่
บอดี้สูทมันจะมีสองประเภทนะคะแบบที่มี
อันนี้ฉันก็ไม่ได้สังเกตโดยละเอียดขนาดนั้นค่ะ
คืออันนี้ต้องตัดนักติก่อนนะ คือเท่าที่เห็นน่ะ
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาขึ้นเรือมาคือมันก็เป็นโช้คเราของเราคนนึงคือเขาใส่ผ้าอนามัยอยู่ด้วยนะเพราะว่าไม่ได้เห็นอะไรประมาณนี้ซึ่ง ลักษณะการปัสสาวะของคนที่ใส่บอดี้สูทในเวลารีบๆแบบเราไม่ได้ถอดนะคะเราแหวกผ้าเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์ที่เด็กทำนะ แล้วที่ไม่ทราบว่ามันทำหรือเปล่าแต่มันทำอย่างนั้นได้แล้วการที่อยู่บนเรือซึ่งมีผู้ชายอยู่ด้วยแล้วเรือลงไปคงไม่มีใครถอดนะ แล้วเสื้อโค้ทก็ใส่ ถ้าตามเขาใส่เป็นสิ่งเนี่ยที่เขาจะแหวกผ้าซึ่งเวลาเราสะดวกที่สุดในตอนนั้น
ได้พยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือหรือตะเกียกตะกายขึ้นมาไหมคะ
ได้เห็น
ไม่มีอะค่ะเขาตกลงไปเขาก็ตกลงไปแล้วเรือก็วิ่งไปข้างหน้าเราก็พยายามมองแต่มันมืด
คือมือที่จับขานี่คือหลุดออกเลย
มือเขาจับข้างจับเรือแล้วค่ะเขาไม่ได้จับขา
กาบเรือฝั่งไหนอะคะ
ก็ฝั่งขวาเหมือนกันก็คือก็ฝั่งนี้
แล้วตอนเขาตกไปเราได้พยายามดึงเขาขึ้นมาไหม
เขาตกไปทางนู้นอ่ะเอื้อมไม่ถึงค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลไกลพอสมควรจากตรงด้านที่แบบ จากตรงฝั่งที่เขาตกข้างเรือเอื้อมไม่ถึงอะแล้วก็เอื้อมไม่ถึงเราไม่มีที่เกาะเราก็จะหน้าทิ่มไปด้วยถ้าเกิดเรา ยื่นตัวไปอย่างนั้นนะ คือเรายังทรงตัวไม่ถ้าเกิดเราขึ้นมามันทรงตัวมันลำบากนะหมายถึงว่าไม่มีที่เกาะนะฉันไม่ได้ทราบว่าเขาจับขาทั้งสองข้างตลอดเวลาหรือเปล่าหรือมีเวลาไหนหรือยังไงค่ะแต่คือตอนแรกที่รู้สึกก็คือเขาจับขาฉันไว้แล้วก็ไปเราก็นอนเล่นมือถือต่อไม่ได้สนใจอะไร
พูดที่นี่ที่แรกเลยนะคะเนี่ยเรื่องนี้คือว่า
ครับ
หนึ่งสาเหตุที่วันนั้นโมตกลงไปอ่ะ
อืม
ก็เพราะว่ากระโปรงโมเปียกแล้วโมหันกลับไปดู โมบิดตัวกลับไปดูแล้วโมเลยพลิกตกลงไปค่ะ
อ๋อก็คือ
นี่คือสาเหตุค่ะ
อ๋อไอชุดที่มันจุ่มลงไปในน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยหันกลับไปดูเพราะว่ามันเปียก
ค่ะเฮ้ยมึงกระโปรงกูเปียกแล้วมันก็เพิ่งเงยหน้าขึ้นมาอ้าวตกแล้ว นึกออกไหมคะ
อ๋อ
คือเขายืน
อ๋อเขาพูดออกมาด้วยเหรอฮะ
เขาพูด เฮ้ยมึงกระโปรงกูเปียก
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วคุณแซนทำไงตอนนั้น
ฉันก็ แล้วเขาก็ตกลงไปแล้วก็ได้แค่นั้นเลยคือเร็วมากเหตุการณ์เร็วมาก
โอ
ค่ะ
้
แล้วซึ่งวันนี้ที่ดูเนี่ยก็เหมือนกับการเขามาจัดการจำลองล้อเลียนอ่ะคือเราในความรู้สึกเรานะ
อ่ะ ครับ ครับ
กับ มันไม่ควรทำแบบนี้